โอเคนะครับก็สวัสดีทุกคนด้วยวันนี้ก็อยู่กับเกมซอมบี้ภาคสามวันนี้ก็อัดเป็น take ที่สี่แล้วครับ take เมื่อกี้สวยงามนะครับแต่เป็นอะไรไม่รู้นะครับ นี่ก็ ผมอัดไปแล้วผมเหนื่อยมากเลยนะครับเพราะมันมันเล่นโหมดรถกันเลยครับ
อืม
เพื่อนผมมันไปดูในคลิปเพื่อนผมเพื่อนผมช่องอะไรครับ
สการาครับผม
สการานะครับก็ไปดูกันได้เลยนะครับนี่มันก็จะแข่งกันนะครับกินมะนาวนะครับ
อืม
อันนี้เอาใหม่เลยเปล่า
เป็นการเดิมพันนะครับผมอืม
ครับผมได้ห้าพันเพื่อนผมจะกินสองลูกนะครับ
อืม
อืม
แต่มะนาวมาแล้วดูผมออก
ก็ไปดูกันเลยนะครับว่าผมจะได้ห้าพันหรือเปล่านะ แต่ผมก็ต้องกินลูกหนึ่งนะครับเพราะว่าจากคลิปที่แล้วผมก็ต้องกินลูกหนึ่งนะ
อืม
อืมอุ้ยใช่ไหมกดผิด
นี่เป็นการมาอัด ให้ดูเฉยๆนะ
ที่จริง
<laughs> เอาเชิญเลยเพื่อนหนึ่งกระเสี้ยว
อย่าเพิ่งไป
เฮ้ยกระเสี้ยวเอาไป
เอาไว้ก่อนไม่ต้องเลยเนาะ เราเนี่ย
<laughs>
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
คงไม่ใช่เป็นอีกนะ
ไม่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 คุณไม่เป็นหรอกมาเอาไว้ต่อกัน ยี่มันก็เพื่อนผมก็ให้ผมมาใหม่นะครับเมื่อกี้ผิดพลาดเล็กน้อย ห้าร้อย มาเอาจริงนะครับตอนนี้
เอาตอนสุดท้ายแล้วอ่ะ
ผมก็จะเข้าสู่โหมดใบนะครับอืมก็ดูกันเลยนะฮะ เฉย อันนี้ อืม ใบ
ซึ่งซึ่งเมื่อกี้ผมพูดผิดนะว่าเออ เล่นเล่นเล่นอะไรสักอย่างนะช่างมันเถอะเอาเป็นว่าเอาใหม่ในกันที่ผมพูดไม่นับนะ
อืม ยิงผมได้จนหกพันห้านะครับ
เรียบร้อยเอากินไปเลยเนี่ย
โอเคครับเดี๋ยวผมกินครึ่งเสี้ยวไปก่อนนะครับ
สัตว์เซี่ยว
อย่าพึ่งดิพื้นเราอัดกินทีเดียวเลย
อ่ะได้หนึ่งสัตว์เซี่ยวแล้วเพื่อน
ที่ความน่าสมเพช
อย่า อย่าหนีความจริงสิ
โอ้โหเสียงมันจะดังไปหน่อยนะไม่เป็นไรนะก็อดทนฟังเอานะครับ เกมมันเริ่มเหมือนใหม่นะครับตอนนี้เอาจริงแล้วนะเมื่อกี้เอาเล่นนะครับเมื่อกี้ไอ้อะไรคุณชายนะครับเขามาพังรถผมนะครับ โอเคนะตอนนี้ผมก็จะเอาจริงนะขอใบ
เพื่อนผมได้กินหนึ่งสัตว์เซี่ยวไปแล้วนะครับผม
ขอใบก่อนนะครับเออนี้
อ่ะผมก็ไม่พูดละเดี๋ยวมันไปกวนสมาธิเพื่อนผม
แต่เงียบเกินไปคลิปมันก็จะไม่มีความบันเทิงใช่ไหมก็ต้องพูดสักหน่อย
อืมเอาเป็นว่ากูพูดแล้วกัน
อืมเออมึงพูดไป
<coughs> ตรงนี้เอาไงมันจะถึงห้าพันหรือเปล่าหรือว่าจะชนคุณชายหรือชนกลัวหรือชนระเบิดตายก่อนหรือว่า
วันนี้ ตอนนี้ได้หนึ่งส่วนสิบของห้าพันแล้วนะครับ
หรือว่าคุณเจจะมาทวงตังเองเพราะว่าตอนนี้คุณเจได้ส่งลูกน้องมาทวงตังนะผมแต่รู้สึกว่าลูกน้องจะเอาไอ้ยังไม่อยู่นั่นไงคุณเจมาแล้วนะผมจังหวะนี้
จึงจังหวะนี้ก็ติดหน่อยตัดไปเลยนะครับ
จังหวะนี้เพื่อนผมก็ได้ เอาเอ่อนายจัดมาเสริมมอเตอร์ไซค์แล้วผมทำให้คุณเจวิ่งตามไม่ทันนะครับผม
อันนี้ผมก็ได้เอ่อสามส่วนสิบนะครับของห้าพันนะ
ใช่
ก็เอ้ามอเตอร์ไซค์เมื่อกี้เหมือนแบบโซ่ตกนะครับคนลงไปซ่อมแป๊บหนึ่งนะครับ
ลงมาซ่อมเร็วขนาดนั้นเลยเหรอ
ไม่ถึง ไม่ถึงหนึ่งวิครับเป็นไงผมซ่อมเร็วเปล่าเอ้ยไม่ใช่ผมเลย นี่ครับผมก็แซงเพื่อนผมนะเพื่อนผมก็โผล่ครับ
อืมอันนั้นอันนี้เล่นหลายรอบได้นะกูเล่นตาเดียวใช่เหรอ
อ่า โอ้ยเฮ้ยอือหือสองพันแล้วครับจังหวะนี้ ขาดอีกสามพันนะครับ ผมก็เพื่อนผมก็จะได้กินมะนาวสามลูก
เฮ้ยมีสามลูกดิสามเสี้ยว
สามเสี้ยวกันได้ ส่วนถังน้ำมันไปแล้วนะครับหนึ่งดอกไม่ทุกเออใช่ใช่ใช่
ชนอีกน่าจะตายนะ
นี่ก็ได้เกือบครึ่งนึงนะครับ
ถ้าถึงห้าพันก็ไปกิน
คุณนายมาแล้ว
คุณนามาทวงตังค์อีกแล้วนะผมนั่นไงชนคุณชายไป
โอ้โห ก็ได้กิน
สองเจ็ดเสี้ยวนะผม
ก็ผมก็ต้องดูวิดีโอนะครับเพื่อมันจะได้แบบ
Shopee ใจป้ำเติมเงินมือถือให้ฟรีทุกค่าย
เมื่อกี้นะครับ ขอตัดก่อนเลยนะ
แค่โหลดแอป Shopee วันนี้ เปิดแอป
โอ้ยนะครับก็มาแล้วก็เมื่อกี้เพื่อนผมก็ให้ดูวิดีโอรอบหนึ่งนะครับเพื่อที่เป็นการแบบไม่เอาเปรียบจนเกินไปนะครับ
อืมเพราะว่าระยะทางห้าพันมันก็ไกลอยู่นะ
อืม โอเคแต่ก็เลือดกลับมาเต็มอีกครั้งนะครับก็ปลอดภัยขึ้นเยอะเลยนะ
อืม
เอออืม
เอาไงไง
จุดเยอะ
เดี๋ยวถ้าถึงห้าพัน
แค่เจ็ดพันก็จะได้กินสามเศษเสี้ยวนะครับ ห้าพันได้กินสองเศษเสี้ยวใช่ไหม
อ่าใช่
ถ้าถึงเจ็ดพันจะได้กินสามเศษเสี้ยวนะครับ
เมื่อกี้รู้สึกว่าจะได้ยินเสียงสะท้อนมาจากไหนวะ
ไม่รู้เหมือนกันนะครับ ได้ยิน
เหมือนได้ยินเสียงสะท้อนตัวเองเพื่อนเพื่อน อ้าวตาย
โอเคก็
กี่เท่าไหร่เนี่ย สามพัน
สามพันเจ็ด
อ่ะก็สองสิบเสี้ยวไปเพื่อนเอ้ย
โอเคนะ มึงอะ
<laughs>
มึงก็สองเศษเสี้ยว
เออ
โอเคนะก็ขี้เกียจอัดเลยไปอัดตอนกินกันเลยนะครับ ก็ผมเหนื่อยแล้วครับเมื่อกี้ก็อัดไปเกือบยี่สิบนาทีแล้วครับโอเคก็ตัดไปตอน
อ่ะ
กินมะนาวหมดเลยนะครับ
ได้สองสิบเสี้ยวจะได้เพื่อน
เออสามสิบเชี่ยวผู้สอง
นะ
ก็เราก็จะกินดูแล้วนะครับ
อือหือ อือหือน้ำเบื่อว้าว
เพื่อนผมน้ำแตกนะครับ
อืม
เพื่อนผมใกล้ตายแล้วครับตอนนี้
อืม อ่ะโอ้โห
เออ เออ
ทั้งส้มทั้งขม น้ำตาไหลอะไรเงี้ย
ไหนวะ เศษเสี้ยวอ่ะเศษเสี้ยวเท่าไหนนี่เท่านี้อ่ะ
อะไรที่กูป่าดเลยอ่ะ
มึงเอาเศษเสี้ยวนี้แว่นอีกเศษเสี้ยวนี้
เฮ้ยใจเย็น อ่ะ
แล้วก็มาตามผมกันว่าได้ว่าอยู่เป็นยังไงฮะ โอเคกินเสร็จแล้วครับ
ไม่ใจเย็น
โอเคครับมาดูเลยฮะ อืม
ใกล้ๆเพื่อน
อืม
ใกล้ๆเพื่อนรสชาติ อร่อยหรือเปล่า
เออ ขุดยากไปครับ
น้ำแตก น้ำแตกจังหวะนี้
ก็น้ำแตกเลยครับอือหือ
แต่ไม่ปากอะไรทีเดียว
ทั้งเปรี้ยวทั้งขมนะครับ
อืม ไอ้บอก <laughs> เด้งเสียเที่ยวหนึ่งนะ
อันนี้ไม่มีแจ่วเลยครับ
กินเพียวๆเลยก็ว่าได้ เป็นไงเพื่อน รสชาติ
สุดยอดเลยเพื่อน
<laughs> เดี๋ยว
มึงสามใช่ไหมเพื่อน
ที่สองสี
เออสอ่งสอง เพื่อนเราก็จะกินอีกเศษเสี้ยวหนึ่งนะครับ
อืม อืมอืม
อืม เดี๋ยวเอาในออกก่อนแล้วกัน
ลูกนี้ไม่ค่อยเปรี้ยวนะ
อืม
เฮ้ยอร่อย อร่อยเฉย
บอกไปได้
กินอย่างชิวๆอ่ะอืม อืมใจมันขมไปนิดนึง <laughs> เอาเพื่อน
โอเครับผมอีกแล้วนะครับเพื่อน
อ๋อไอ้จังหวะนี้
อืม
อร่อยปังหรือเปล่า ไปอ่ะส้มก่อน
อืมลูกนี้ไม่ค่อยเปรี้ยวอ่ะ
เออลูกที่แล้วมันโคตรเปรี้ยวเอาไอ้เหี้ยดอ
มันหลุดปากครับ อืมอืมถึงใจอืม
อันที่แล้วมันมีน้ำข้นค่าที่เยอะนะครับ จำจะไม่ส้มแล้วก็แตกคาปากเลยทีเดียว
เออแตกในนะครับอืม
อันเป็นอะไรกับแตกในเนี่ย
อืมอืม เออเสร็จแล้วครับก็เสียบคอมากเลยนะครับ
อืม
เนาะจะบอกแล้วไม่ได้อัด เอออัดอยู่อย่าลืมด้วยสำหรับวันนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนครับอย่าลืมไปติดตามช่องเพื่อนผมนะครับช่องอะไรครับ
สกายไลน์นะครับผม
กายลายแล้วก็เตะนอกแล้วก็พีตัวใหญ่ข้างหลังด้วยนะครับโอเคสำหรับวันนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ เออ ครับสำหรับ คนที่เพื่อจะไม่เชื่อผมนะครับก็ นี่นะครับก็ถ่ายรูปให้ดูเลยนะ ก็เศษซากปลักหักพังในการกิน ที่ทุลักทุเลซะเหลือเกิน
<laughs> น้ำลายแตกคาปากเลยนะครับผม
น้ำแตกเลยนะครับ
ทั้งน้ำน้ำลายและทั้งน้ำไอ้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 มะนาวเนี่ยเออ
แถมมันหลุดปากผมด้วยนะครับ
<laughs> โอเคก็ ก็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 
ก็ก็ก็แค่นี้แหละครับ
<laughs> ก็อย่าลืมไปติดตามช่องผมด้วยครับผม